test ใช้งานเบื้องต้น 3 ชั่วโมงนะครับ ผ่านนะครับ ความเย็นทั้งบนและล่างก็ปกตินะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านชัยโทรทัศน์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นศูนย์บริการ แล้วก็ ศูนย์จำหน่ายอะไหล่แท้นะครับ ของบริษัทโดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 045643855 นะครับ ชัยโทรทัศน์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาดูนะครับ รีวิวการซ่อมตู้เย็นโตชิบ้านะครับ อาการคือไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้าครับ ไฟ LED ไม่ติดนะครับ ไม่ทำความเย็นนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GR-A32 นะครับ เราจะมาดูกันวิธีการเช็คนะครับ อันนี้ด้านหลัง อันนี้แผงควบคุมนะครับ อาการไฟไม่เข้าก็ซ่อมไม่ยากครับรุ่นนี้ ตู้เย็นรุ่นนี้อาจจะมีอยู่ 2 บอร์ดนะครับ จะมีบอร์ด power กับบอร์ด control นะครับ ควบคุมการสั่งงานเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์คอมเพรสเซอร์ การไฟไม่เข้าก็เช็คหลายอย่างนะครับ อันนี้ถอดบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกนะครับก็ไปเช็คตัว คอมเพรสเซอร์ก่อนเนี่ย มาวัดโอห์มคอมก่อนนะครับ 3 เส้นนี้นะครับ ดู แต่ละขาเนี่ยโอห์มจะเท่ากันนะครับ ถ้าสูงหรือต่ำผิดปกติตัวคอมเพรสเซอร์อาจจะมีปัญหาหรือเสียนะครับ ก็จะทำให้ไฟย้อนกลับมาทำให้ตัวแผงวงจรพังนะ อันนี้หลักๆผมจะมุ่งประเด็นมาทางตัวนี้ครับแผง power นะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการเช็คกันนะครับ ผมถอด แผงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ถอดตัว power ออกมาแล้วครับ วิธีการไล่เช็คเดี๋ยวจะแจ้งไปทีละ step เลยนะครับ ก็เช็คแบบถอดปลั๊กถอด ซ็อกเก็ตออกทั้งหมดก่อนนะครับ เช็คแบบยังไม่เสียบปลั๊กยังไม่เสียบไฟนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามา เช็ค วาริสเตอร์นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ วิธีการวัดเนาะวัดแล้วต้องไม่ขึ้นนะครับสองตัวนี้ถ้าขึ้นก็คือต้องขึ้นนิดๆนะครับสองตัวนี้ แต่ถ้าวัดแล้วโอห์มขึ้น อันนี้คือ ต้องเปลี่ยนนะครับ อันดับแรก อันดับที่ 2 เช็คฟิวส์ตำแหน่ง F801 แล้วก็ F802 นะครับ ก็คือฟิวส์ตรงนี้นะครับ ฟิวส์ตรงนี้ 801 นะครับ แล้วก็ฟิวส์802 ตรงนี้เช็คฟิวส์ตรงนี้วัดแล้วต้องขึ้นนะครับ เอามิเตอร์จิ้มวัดแล้วต้องขึ้น วัดที่ ข้างหลังนะ ครับ อันดับที่ 3 ตรวจสอบไดโอดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ตำแหน่งที่ 301 ตำแหน่งที่ 301 นะครับ เห็นนะ ตำแหน่งที่ 801 ครับขออภัย D801 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้วัดจะอยู่ประมาณสัก 0.98 โวลต์นะครับ ตำแหน่งที่ 801 นะ 802 นะครับ แล้วก็ตามด้วยตำแหน่ง 802 คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะวัดได้ประมาณ 0.48 โวลต์นะครับ แล้วก็ 803 803 ก็คือตัวนี้ครับ 803 นะจะมีตำแหน่งบอกอยู่ 803 จะวัดได้ประมาณ 0.48 โวลต์นะครับ แล้วก็ 804 804 ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะวัดได้ประมาณ 0.44 โวลต์ ตามด้วยตัวสุดท้าย 805 805 ตัวนี้อยู่ประมาณ 0.50 โวลต์นะครับ ก็คือวัดค่าได้ตามนี้ ถ้าวัดแล้ว ผิดปกติตัวใดตัวหนึ่งผิดปกติ เราต้องเอาตัวนั้นมาเช็ค ซึ่งตัวนี้ผมมีการวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้ครับ ตัว 804 นะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู ค่ามันไม่ตรงตามที่ผมแจ้งนะ เดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวขอจิ้มแป๊บหนึ่งครับ อันนี้คือ 804 นะครับ มันจะได้เห็นไหมฮะ มันจะไม่ได้ 0.44 โวลต์ ประมาณ 0.5 โวลต์อะ ที่จริงมันต้อง 0.44 โวลต์ วัดแล้วมันได้เนี้ย ตัวนี้คือผิดปกติ ส่วนตัวอื่นวัดแล้วมันปกตินะครับ ต่อมา เดี๋ยวจะมาวัดแบบการเสียบไฟดูนะครับ การวัดแบบเสียบไฟนะครับ ให้เราต่อตรงซ็อกเก็ตนี้นะครับ ให้เอาปลั๊กมาจิ้ม2ขานี้ต่อตรงกันเลยนะครับ ใน แผง power ของรุ่น GR-A32 A36 A41 A46 A55 A66 GA55 GA66 นะครับ แผง power จะประมาณนี้ก็เช็คเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเสียบปลั๊กเช็คครับ ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ ถ้าจะวัดแบบเสียบไฟเข้านะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ให้เราต่อตรงตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เป็นการต่อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตำแหน่งไฟกันว่าตัวไหนจะมีไฟเท่าไหร่บ้างนะครับ ตำแหน่งที่ 804 ตรงนี้นะครับ ไฟจะเป็นไฟ DC อยู่ประมาณ 310 โวลต์นะครับ วัดไฟตรงนี้ต้องได้ 310 โวลต์นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่2ครับ วัดไฟ2ขา ตัวนี้คือขาลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือขาบวกนะฮะ ขาบวก ไฟจะอยู่ประมาณ 15 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวที่3ที่ต้องเช็คก็คือตรงนี้ครับ อันนี้ตำแหน่งลบ อันนี้บวก นี่บวก ไฟจะอยู่ที่ 14 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราวัดแล้ว ตรงนี้ 310 ตัวนี้ 15 หรืออาจจะเพี้ยน ถ้ามีการเสียไฟพวกนี้จะเพี้ยนนะครับ ตัวนี้จะต้อง 14 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เมื่อกี้เราเช็คแล้วว่าตัวนี้มีปัญหา ถ้าเราวัดแล้วตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้แหละครับมีปัญหาเปลี่ยนตัวนี้ก็หายเลย เดี๋ยวลองมาวัดดูครับ อันนี้วัดตำแหน่งแรกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ310โวลต์นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวดูตำแหน่งที่2กันครับ ตำแหน่งที่2นะครับ15โวลต์นะครับ อันนี้ได้21โวลต์ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3 15โวลต์ วัดได้ไฟไม่ขึ้นนะครับ วัดได้ไฟไม่ขึ้นทีนี้รู้ตัวที่สงสัยแล้วครับเดี๋ยวจะบัดกรีตัวนี้ออกมาวัดข้างนอกนะครับว่ามันช็อตมันขาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอบัดกรีออกมาก่อนนะครับผมคิดว่าตัวนี้เสียครับเปลี่ยนตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับถ้าทุกอื่นเช็คทุกอย่างแล้วปกตินะครับ อันนี้บัดกรีออกมาวัดข้างนอกนะครับ เนี่ยครับไดโอดตัวนี้เสียนะครับปกติวัดแบบนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับต้องขึ้นเป็นศูนย์นะครับวัดกลับกันต้องขึ้นเป็นศูนย์ไดโอดนะ แต่นี้ ไฟขึ้นนะครับ คือไดโอดเราจะวัดได้แค่ไฟจะวิ่งแค่ทางเดียวนะครับจะไม่วิ่งกลับได้2ทางนะครับตัวนี้ไฟขึ้นทั้ง2ทางเลย วัดซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ไฟขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไฟขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะวัดกลับทางกันสลับมิเตอร์บวกกับลบนะครับ อย่างนี้ก็สลับบวกกับลบลบกับบวกแล้วก็ยังขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวสันนิษฐานว่าตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดูแล้วก็ใช้งานได้ปกติไหมนะครับอาการไฟไม่เข้าเครื่องไม่ทำความเย็นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวมา test กันครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไดโอดตัวใหญ่ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไดโอดตัวนี้ผมจะไม่บัดกรีแบบชิดบอร์ดนะครับผมจะเอาไว้สูงๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นใบไดโอดที่มัน เป็น แอมป์สูงนะครับจะมีความร้อนนะครับถ้าเราไปชิดบอร์ดมากมันจะทำให้บอร์ดมีรอยไหม้ครับก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็จะลอยไว้สูงๆนิดนึงให้มันระบายอากาศได้ด้วยนะครับจะได้เพิ่มอายุการใช้งานนะครับให้ทนยิ่งขึ้นนะฮะ วัดตำแหน่งที่มีปัญหานะครับก็คือขานี้นะครับ15โวลต์นะฮะวัดแล้ว ก็ได้ 13.6 นะครับก็คือไฟเข้า ครบตรงตามที่แจ้งต้นคลิปทุกอย่างแล้วนะครับ ไฟตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยวัดขาตรงนี้ตอนถอดปลั๊กก็ตรงค่าที่แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวบอร์ดนะครับประกอบ เข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ test การทำงานดูว่าตัวเครื่องจะมีไฟเข้าไหมแล้วก็ทำความเย็นไหมนะครับก็ เดี๋ยวรอไปติดตามกันอีกนะครับ สำหรับใครที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้าอยู่ในโซนจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านชัยโทรทัศน์นะครับ ร้านชัยโทรทัศน์มีจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับเราเป็นทั้งศูนย์บริการตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากซ่อมนะครับใช้อะไหล่แท้เราก็จะเป็นอะไหล่แท้จากบริษัทเลยนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยเรามีบริการนะครับเป็นทั้งศูนย์บริการแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงชัยโทรทัศน์นะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนการประกอบบอร์ดเข้าที่เดิมนะครับ มันจะมีบอร์ดอยู่ 2 ชั้นนะครับ ข้างในจะเป็นบอร์ด power นะครับ แล้วก็ชั้นนอกจะเป็นบอร์ด control นะครับก็จะประกบกันอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอประกอบแป๊บหนึ่งครับ นี่ก็ใส่เรียบร้อยต่อปลั๊กครบทุกตัวแล้วนะครับ ได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับ อันนี้เรามาดูความเย็นกันนะครับ แล้วก็มาดูไฟ โอเคครับ ไฟเข้าแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง test ดูนะครับ ว่าประมาณสัก 3 ชั่วโมงความเย็นปกติหรือเปล่าบนและล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ test ใช้งานเบื้องต้น 3 ชั่วโมงนะครับ ผ่านนะครับ ความเย็นทั้งบนและล่างก็ปกตินะครับ ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านชัยโทรทัศน์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นศูนย์บริการ แล้วก็ ศูนย์จำหน่ายอะไหล่แท้นะครับ ของบริษัทโดยตรงนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 045643855 นะครับ ชัยโทรทัศน์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวัสดีครับ